ทีวี Skyworth นะครับ Skyworth 55 นิ้วนะครับผม อาการนะครับ ไฟไม่จ่ายครับ รุ่นนี้ครับ ไฟไม่จ่าย 12 โวลต์ไม่ออกนะครับ คือสาเหตุเกิดจากเสียบปลั๊กทิ้งไว้แล้วก็วันนั้นไฟดับ ลูกค้าบอกแจ้งว่าไฟดับ พอไฟมาก็เปิดไม่ติดเลยว่าอย่างนั้นครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเช็คชุดจ่ายไฟตัวนี้ก่อนนะครับ ชุดบอร์ด PWM ตัวนี้ก่อนว่าชุดจ่ายไฟมีปัญหาหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ดของ Skyworth โดยตรงเลยนะครับ ออกแบบเองเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้บอร์ดของคนอื่นนะครับเราจะมาทำการเช็คคร่าวๆก่อนนะครับ ของบอร์ดตัวนี้ชุดจ่ายไฟและชุดอินเวอร์เตอร์ของ Skyworth นะครับอินเวอร์เตอร์มีอยู่ 3 ชุดนะครับมีอยู่ 3 ชุดอินเวอร์เตอร์ส่วนชุดจ่ายไฟก็จะมีในส่วนของชุด rectify เรียงกระแสผ่านฟิวส์เข้ามาผ่านไดโอด bridge นะครับไดโอด bridge เข้ามานะครับไดโอด bridge ก็น่าจะอยู่ฝั่งด้านนี้นะครับไดโอด bridge ก็ชุดนี้นะครับเป็นชุดไดโอด bridge ก็คือตัวนี้นั่นเองครับเรียงกระแสก็จะมี PFC นะครับวงจร boost แรงดันไฟนะครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นชุด converter นะครับ converter แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น output นะครับ output ไฟ converter ส่วน drive นะครับ drive ก็จะมี IC ตัวนี้ทำหน้าที่ทั้งเป็น PFC และเป็น converter ในตัวเดียวกันนะครับ จากการที่ผมตรวจสอบนะครับ จากการในส่วนของฟิว AC ขาดนะครับ แล้วก็ฟิว PFC ขาด converter ขาด ตรวจสอบแล้ว MOSFET ของ converter ช็อตนะครับ MOSFET ช็อต1ตัว แต่ว่าผมต้องทำการเปลี่ยนทั้งคู่ อันนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วทีนี้ผมจะมาทำการ test ไฟว่าไฟออกหรือเปล่านะครับ เปลี่ยนไปแล้วจะทำการ test ดูไฟก่อนเช็คไฟวัดด้วยแรงดันไฟให้ใช้เวลาวัดแรงดันไฟอย่าใช้มิเตอร์เข็มวัดนะครับ เหมือนบางช่างไปใช้มิเตอร์เข็มวัดอย่างนี้ไม่ได้นะครับอย่างนี้ถือว่าใช้งานไม่เป็น เพราะนั้นถ้าเป็นกรณีเป็นแรงดันไฟให้ใช้ดิจิตอลเท่านั้น เพราะว่าเราต้องการดูความละเอียดของแรงดันไฟด้วยนะครับ อย่าไปใช้แบบเข็มมาวัดไฟ มันเราไม่ได้ซ่อมจอตู้แล้วครับ ตอนนี้เราซ่อมจอแบนละ เพราะนั้นให้แนะนำให้ใช้ตัวที่เป็นลักษณะนี้นะครับ วัดไฟเข้า 300 มาหรือเปล่านะครับ ไฟ 300 ทำการเช็ค 300 นะครับ 300 เข้ามาผ่าน PFC เข้ามาได้ 316 ผ่าน PFC เข้ามา boost แรงดันไฟผ่าน converter เข้ามานะครับ ส่วนไฟออกนะครับ ไฟออกแล้วก็มาทำการวัดดูไฟออกมานะครับ ไฟออกจริงๆ ตัวนี้เสียบปลั๊กจะต้องได้8ถึง12 แต่ตัวนี้เป็น0เพราะฉะนั้น ตอนนี้คือ converter ไม่ทำงานนะครับ converter ไม่ทำงานก็หนึ่งก็คือตัวเองมันไม่เสียก็จะเป็นที่ drive เสียนะครับ เพราะนั้น มาเช็คไฟเลี้ยง drive นะครับ เช็คไฟเลี้ยง drive start high volt start นะครับของ converter ตัวนี้ เพราะฉะนั้น high volt start เช็คมาไหม185 82 ไฟขานี้ล่ะ ไฟเลี้ยงตกนะครับ ไฟสูงเข้ามาอยู่ แต่ว่าตำแหน่งแรงดันไฟเลี้ยงที่ขา 16 ตก ตกเหลือ 2 โวลต์ ก็อาจจะเกิดจาก IC ตัวนี้ช็อตตามตัว power นะครับ อันนี้คือวิเคราะห์เบื้องต้นว่าอาจจะช็อต แต่ว่าผมจะวัดดูว่าพันออกหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะผมจะทำการวัดพันดูนะครับ วัดเช็คพันอีกรอบหนึ่งนะครับ ทำการเช็คพันนะครับ โอเค วัดที่พัน ไม่มีนะครับ พันไม่ออก เพราะนั้นไม่มีพันออกมานะครับ ก็แสดงว่า อาจจะมีปัญหาแล้วครับแสดงว่าอาจจะมีปัญหาแล้ว ก็คือไม่ทำงานนั่นเอง ก็คือ ไดรฟ์ไม่ทำงานนะครับ พันตัวนี้แหละไม่ออกทั้งสองตัวนะครับ ก็แสดงว่าไดรฟ์ตัวนี้ไม่ทำงานนะครับ เราใช้ scope วัดแล้วก็ไม่มีลูกคลื่นออกมา ก็คือตอนนี้สรุป IC เสียนะครับ แปลงของ LG ใส่แทนนะครับ แปลงใส่ชุด backlight แทนเนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมก็ของตรงบอร์ดตัวนี้ผมเอาออกมันไม่จ่ายไฟไม่พอ ตรงนี้เอาออกนะครับ จ่ายไฟไม่พอผมก็เลยเปลี่ยนเป็นเอาบอร์ดของ LG มาใส่แทน ตัวนี้จะเป็นบอร์ดเดิมนะ บอร์ดเดิมของมันจะเป็นตัวนี้ จ่าย 12 โวลต์นะครับ แล้วก็ backlight ตัวนี้ก็จ่าย 12 และ backlight เหมือนกัน ของ LG ก็ตัวนี้ก็จ่าย 12 โวลต์แล้วก็จ่ายชุด backlight เหมือนกัน ตอนนี้ก็ โอเคนะครับ เรามา test backlight กันว่าติดไหมนะครับ ผมจะทำการเปิดปั๊บติดแล้วครับ ปิดปั๊บเปิดปั๊บ โอเค backlight ติดละ 12 โวลต์ก็จ่ายก็ เอาตัวนี้มาใส่แทน ตัวนี้จะเป็นของ 42 นิ้วนะครับ โอเค backlight ติดละ ได้นะครับ แสดงว่าตัวนี้มาแปลงแทนได้ของ LG ตอนนี้ต่อ standby ใส่ชุดเดิมต่อ 12 โวลต์ไม่ทำงานนะครับ บอร์ดนี้ยังไม่ทำงานนะครับผม อาจจะมีปัญหาหรือเปล่าครับ ก็จะใส่ของ LG แทนเข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ บอร์ดก็จะแปลงทำการแปลงนะครับ ก็ใส่ 2 อย่างนะครับ ชุดจ่ายไฟใหม่แล้วก็แปลงบอร์ด ก็ทำการแปลงบอร์ดซะเลยนะครับ อ๋อจะได้เสร็จภายในวันเดียว โอเค นี่ก็ประกอบติดตั้งเรียบร้อยครับชุดจ่ายไฟชุดใหม่แล้วก็ เมนบอร์ดตัวใหม่นะครับผม ใช้แทนตัวเดิม โอเคได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวไปทำการทดสอบก่อน ก็ไปทำการตั้งค่าก่อนนะครับ ตั้งค่าให้เรียบร้อยจอใหญ่มากเลย55 นิ้ว โอเคนะครับพอได้อยู่สะท้อนแสง